เป็นเคสกรณีศึกษานะครับ ก็คือถ้าแอร์เคลื่อนที่แจ้งขึ้น E1 หรือ E2 ครับ ว่า สาเหตุที่ขึ้น E1 กับ E2 ตรงเนี้ยมันเกิดจากอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับตามเสียบปลั๊ก เคสแรกนะครับก็คือ แจ้งเตือนขึ้น E1 นะครับ ถ้าแอร์เคลื่อนที่นะครับ แจ้งเตือนขึ้น E1 นะครับ เราสันนิษฐานได้เลยว่า นี่ครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น เซ็นเซอร์นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ ของ ทางด้านคอยล์เย็นนั่นเอง มันก็จะเสียบอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ หรือมีชื่อเรียกอีกหนึ่งอย่างว่าเป็นเซ็นเซอร์น้ำแข็งนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าตัวนี้เสียนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ นี่ขึ้น E1 นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันจะหายไหมนะครับ ตามถอดปลั๊กก่อนถอดปลั๊กนะครับ ต้องตัดไฟก่อนนะครับ ก่อนทำการซ่อมทุกครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับ ตัวที่ใช้ได้เข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำการลอง test กันใหม่นะครับว่า มันจะแจ้งเตือนขึ้น E1 อีกไหม โอเค ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวที่ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กกันดูครับ เป็นไงครับ ใช้ได้แล้ว ติดแล้วปกตินะครับ โอเคนะครับ ถ้าขึ้น E1 นะครับ ก็คือ นี่ตัวนี้มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีนะครับ ถ้าแอร์เคลื่อนที่นะครับ ขึ้น E2 นะครับ ก็ จะเป็นตัวนี้นะครับ มีปัญหานะครับ โดยมากนะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ภายในห้องนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test กันตามถอดปลั๊ก ก็เดี๋ยวเรามาจำลองนะครับให้เซ็นเซอร์ตัวนี้ขาดนะครับ โดยทำการถอดสายไฟตรงนี้ออกนะครับ แล้วทำการเสียบปลั๊กใหม่นะครับ เห็นไหม ขึ้น E2 นะครับ ถ้าเซ็นเซอร์ ชุดนี้ขาดนะครับ นี่ มันก็จะแจ้งเตือนขึ้น เห็นไหมครับ เชิบ เราจำลองให้สาย ขาดนะครับ ก็คือเหมือนเซ็นเซอร์ขาดนั่นเองนะครับ ถ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้มีปัญหาหรือสายขาดนะครับ หรือช็อตนั่นเอง ก็จะแจ้งเตือน E2 นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทำการต่อไว้เหมือนเดิมนะครับ ตามถอดปลั๊กก่อน มาทำการต่อเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวทำการเสียบปลั๊กครับ ปึ๊บ ใช้ได้แล้วครับ ก็ สรุปนะครับ แอร์เคลื่อนที่นะครับ นี่ aconatic นะครับขนาด 12,000 BTU นะครับ ถ้าแจ้งเตือนขึ้น E1 กับ E2 นะครับคือแจ้งเตือนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจอแสดงผล LED ถ้าขึ้น E1 กับ E2 ครับสันนิษฐานได้เลยว่าชุด เซ็นเซอร์เสียนั่นเองนะครับก็ทำการเปลี่ยนก็ใช้ได้เลยครับไม่ยาก โดยมากนะครับ ก็จะเปลี่ยนยกชุดนะครับก็คือ ชุดนี้ กับชุดนี้นะครับเปลี่ยนยกชุดนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็เป็นแนวทางการซ่อมง่ายๆครับ ก็ประมาณนี้ครับ